มีคนถามมาว่าน้า พระเจ้าตากไปตีเมืองจันทร์เนี่ย พระเจ้าตากได้กินทุเรียนไหม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะ สร้างสรรค์ดี คือไม่ได้กินนะ ท่านไม่ได้กินทุเรียน เพราะว่า ทุเรียนเนี่ย เขาเอาเข้ามาประมาณปีพ.ศ. 2330 นะ พระเจ้าตากไปตีเมืองจันทร์นี่พ.ศ. 2310 นั่นหมายถึงอีก 20 ปี ถึงจะมีทุเรียนเข้ามาปลูกนะ คือตามประวัติทุเรียนเนี่ย ทุเรียนเนี่ยเอามาจากประเทศพม่านะ ไปทำสงครามกับพม่าเนี่ย แล้วก็เอาทุเรียนมาปลูก ไปตีที่ทวายนะ แล้วก็เมืองมะริด ตามประวัตินะ ก็เอาพันธุ์ทุเรียนมาปลูก ปลูกก็แถวนนทบุรีก่อนนะที่แรก แล้วก็ทางใต้ก็ไปตีที่มาเลเซีย ก็เอาเข้ามาปลูกเหมือนกัน เนี่ย คือทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ของไทยเรานะ คือของประเทศอื่น แล้วเอามาปลูกทีหลัง เพราะฉะนั้นพระเจ้าตากท่านคงไม่ได้กินทุเรียนนะ